สบายดีพี่น้อง มื้อหนึ่งมื้อเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ย พ้อกับสีนนบ้านนาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลวงหลายพี่น้อง พาเบิ่งสาวหนิงเพิ่นหาเห็ดแล้วได้เห็ดมามื้อเช้านี่ เพิ่นสิล้างเห็ดไปแกงพี่น้อง เพิ่นกำลังเอาเห็ดใส่กระซ้ำพี่น้องเอ้ย ตักน้ำใส่ซ้ำพี่น้อง ดูกล้องหน่อยจ้า กล้องมาแล้วจ้า
สบายดีพี่น้อง
ล้างเห็ดพี่น้อง
สิล้างเห็ด เตรียมสิแกงพี่น้อง
ตอนแลงๆ พี่น้อง
แกงกินแลง
4 โมง 5 โมงพี่น้องเอ้ย โอ้ เห็ดเพิ่นสองดอกบักใหญ่พี่น้อง <coughs> เห็ดดอกใหญ่
เห็ดไข่เห็ดปวกก็มี
ไข่พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ก็บ่ได้หลายปานใดพี่น้อง พอได้แกง
อันนี้บ้านเฮา อันฮ้องเห็ดตาบถอก
ตาบถอกบ่
เห็ดปวกตาบ บ้านลาวเพิ่นเอิ้น
จักเลยกันละว่าอัน แต่เห็ดโปะเขาก็ยังว่าเห็ดอัน
เห็ด
เห็ดตาบเขายังว่าเห็ดโปะเฮ้ย อันนี้ก็เห็ดตาบ เห็ดปวก ปวกถอก นี่ก็ปวกถอกพี่น้องเฮ้ย นั่งตอน 4 โมง 5 โมงพี่น้อง
เห็ดปวก บ้านเขาเอิ้นเห็ดไข่
แม่น หามาเบิ่งวัยรุ่นทางนี้พี่น้อง เบิ่งวัยรุ่นทางนี้พี่น้อง เพิ่นนั่งเล่น นั่งเล่นพี่น้องเอ้ย นั่งเล่นซุมแซว ตามภาษาบ้านนอกเฮาพี่น้อง
เตรียมอาหารแลงนี่จ้ะ
เตรียมอาหารแลงพี่น้องเอ้ย
เจอกันมันชื่ออันกัดน้อย
เบิ่งบ้านนอกพี่น้อง เด็กบ้านนอกพี่น้อง <laughs> เบิ่งเด็กบ้านนอกพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยบ้านนอกเฮา <laughs> เจอผู้ขี้แตกแล้วขนาดนี้ ผู้ขี้แตกแล้วพี่น้องเอ้ย เด็กบ้าน ล้างแล้วมาแกงพี่น้อง มาเตียวเพิ่นก็ตำเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เตรียมพี่น้อง
เตรียมเฮ็ด
เป็นตอน
เฮ็ดตอนสิใหญ่ลงหลาย
กินง่าย
ข้างใส่หม้อครัวเฮาก็สิหกๆ เลยพี่น้องเอ้ย หกก็เห็นโคกะอดเบิ่งเอาพี่น้อง ได้ผักขะแยงบ่ ผักขะแยงกับยอดติ้วพี่น้อง
ยอดติ้ว ผักขะแยง
เห็ดก็บ่ได้หลายพี่น้อง แต่กินบ่หมดดอก เฮากินสามคนเฮา ลูกเฮาบ่กินดอกพี่น้อง กินแต่สองเฮานี่ละส่วนหลาย เด็กน้อยเพิ่นบ่กินดอกแกงเห็ดแกงฮอนพี่น้องเอ้ย
มันกิน
สีมือเป็นพี่น้อง แม่ครัวของสีนนท์พี่น้องเอ้ย แกงเห็ด เห็ดบวกเห็ดไข่พี่น้องร่วมกัน
เห็ดแหย่ก็มี
แหย่ก็ได้บ่
เห็ดแหย่ เห็ดแหย่เวลาเห็ดละโงกออกแล้วมันสิออก
เอาพริกใส่พี่น้อง เอาพริกใส่อีกแล้ว จวด ยุงก็หลายพี่น้อง
ติ๋วใส่
ตอนค่ำคืนพี่น้องยุงก็หลายหลาย
ใส่บัดปง
ยังถ้าใส่บัดที่เฮาแล้วพี่น้อง ถ้าเบิ่งบัดที่สุกหอมห่วยๆ ไปแล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้อง รอบสองพี่น้องเอ้ย มากินข้าวพี่น้อง สาวนิ้งเพิ่นแกงเรียบร้อย นานกระตกมาเลยพี่น้อง
จักเพิ่นสิว่าอีหยังเหลืองๆ เลย
กินข้าวเบิ่งโทรทัศน์พี่น้อง มีเสียงโทรทัศน์รบกวนได้จักบาท เบิ่งโทรทัศน์ไปพร้อม
พอลงแล้วเนาะ
กินข้าวพี่น้อง แกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ด แกงเห็ดแล้วก็แกงเห็ดพี่น้อง
สบายดี
เห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงก เห็ดลาลาลาบลาบลาบมีพี่น้อง มา เข้าปากไป
อันสีเหลืองๆ นี่กะนึ่งก้อย นึ่งก้อย นึ่งก้อย
มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันพี่น้อง พานำกัน ข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย ข้าวแลงนำกันกับสีนนบ้านนาพี่น้องเอ้ย
ตอนน้อยๆ พอดีปาก ตอนน้อย
เมื่อคืนเราก็มีแกงเห็ดเนาะ หนึ่งก้อย ขั่ว ชิ้นบ่
ขั่วชิ้น เล็กน้อย เห็ดแหย่นี่เปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง
เลยเนี่ย
ตอนนั้นสีอันเหลืองๆ อยู่ บัดนี้เปลี่ยนเหลืองไปไหน ออกขาว ออกขาว ออกขาวๆ เลย
เอาแม่งเขาต้องการ เขาเข้าปากก็บ่ค่อยเว้าปานใดดอกพี่น้องเอ้ย มีเรื่องหยังใครๆ แน่
มาแล้วไหมล่ะ มาแล้ว มากินข้าว
สาวหลาออกมาหน้าแล้วแม่ใหญ่เก่าพี่น้อง เดี๋ยวแต่เช้า สาวกกพี่น้อง สาวงุ่น มากินนำกัน กินสองคนพี่น้อง แกงเห็ดรวมมิตรพี่น้อง มาลองหลายค่ายพี่น้องเอ้ย มาลองจังหวะเดียวกัน คือเพื่อเส้นหลอกกับกู
นุ่งบ่
แล้วน้ำเราก็ให้กับมีกินข้าวกันเลย กินเห็ดพี่น้อง กินเห็ดไทย ข้าวพี่น้อง ช่วงหลังๆ ก็บ่ได้ขึ้นมาสักจอย เกี่ยวกับเราพี่น้อง ช่วงหลังก็บ่ได้ขึ้นพี่น้อง มันยุ่งยาก <coughs> หลายสิ่งหลายแนว มาบ้านนอกนั่น <coughs> เห็นกันมื้อหนึ่งมื้อก่อนนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นลงมา เพิ่นเอาหมากฟ้าวมาฝากพี่น้องเอ้ย ดูหมากพร้าวมาฝาก เห็นบ่ หมากพร้าวมาฝากว่า เว้ากลับกันพี่น้อง ไทยพี่น้อง พี่น้องไทยบอก
เว้าภาษาผู้ไทยเนาะ เพิ่นเอามะพร้าวมาผ่า พี่น้องเนาะ ภาษาบ่เข้าใจภาษาบ่
จกข้าวได้เลย จกข้าวพี่น้อง เห็นสีกลมๆ มานี่แบบว่า คันบ่เลี้ยวเบิ่งก็จะจำถือกินยัง เฮากินข้าวตรงนี้ เอ้ย เฮากินข้าวเรียบร้อยได้แล้วก็ดินเนี่ย อันนั้นมันเป็นต้องเลยเนี่ย มันก็ตัดต่ออยู่แล้ว
มาแล้ว มา เอามา
แล้ว
สบายดีป้าลุง
ลูกสาวก็เข้ามากินน้ำ
อยากให้กิน มา มา ตับมัน
สีเขียว
กินก็
เอาไว้ เอาไว้ เขาเจอเห็ดโลง ไหนเจอนะ
เห็ดโลงนะ เห็ดโลงกับฉีกไว้นี่เป็นตอนน้อยๆ ว่าเรื่องเห็ดใหญ่พี่น้อง เห็ดโลง
เนื้อจริง มันไม่ผ่ามาเนี่ย
เยอะ เยอะตอน
ตอนใหญ่เลยสมัครพี่น้อง
ตอนโลง
ใหญ่ยันมาขับมาได้ ก้อยมันยังไม่เนาะ เขาอิ่มมันก็ใส่ก้อยเข้ามาอีก แซ่บพี่น้อง กินก้อยแซ่บแซ่บ ผู้ชายก็ก้อยพี่น้องเอ้ย
คือสิได้กินต้องฤดูฝนก่อย ก้อยใส่หมัก ก้อยใส่ฟักทอง
ฟักทอง
ลงมือสิคลิปๆ เลยพี่น้อง เอาอีกเลยพี่น้อง เอาคนเขาก็เข้ามา อีกเลยพี่น้อง สิลาแล้วพี่น้องเอ้ย สิลาแล้ว พ้อกันคลิปหน้าแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เฮาสามพ่อแม่ลูกพี่น้อง ลาก่อนพี่น้อง บาย สบายดี